สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ปัญหาแม่ผัวกับลูกสะใภ้มาอีกแล้วนะคะแล้วก็เอ่อ วันนี้ค่ะ มันมีเคสของผู้ชายนะคะ เข้ามาถามว่า เขาว่าเป็นคนกลางเขารู้สึกหนักใจกับการที่แบบว่าเฮ้ยแฟนเขามีปัญหากับแม่เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมันไม่ไม่ค่อยลงรอยกันอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีวิธีการนะคะ รับมือกับปัญหานี้อย่างไรนะคะ แล้วครูก็เลยมองว่าเรื่องเนี้ยมันมันเป็นปัญหาใหญ่แหละ และหลายๆคนเจอนะคะ วันนี้ครูก็เลยจะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้แบบละเอียดนะคะ เผื่อมันจะมีประโยชน์กับคนอื่นด้วยเนาะ เดี๋ยวครูขอแชร์แป๊บหนึ่งนะคะ ใครมีปัญหากันแบบไหนบ้างเอ่ย แม่ผัวกับลูกสะใภ้เจอไหมคะ เจอกันบ้างไหม ต้องมีบ้างอะนะคะ เข้าใจนะคะว่าการที่เราอยู่กับ คนที่ หมู่มากอะค่ะ อยู่กับคนแบบหลายคนอยู่กับคนเยอะๆอะมันจะมีเหมือนกับแบบว่าเฮ้ยหลายคนมันก็หลายความคิดใช่ไหมคะ พอเวลาที่หลายคนหลายความคิดเนี่ย มันก็กลายเป็น เขาเรียกว่ากลายเป็น กลายเป็นปัญหาเนาะ กลายเป็นแบบว่ามันก็จะมีปัญหาที่แบบมันมันมากขึ้นไปจากนั้นนะคะ ใครเข้ามาแล้วทักทายได้นะคะ เดี๋ยววันนี้ครูจะมาให้วิธีการนะคะ หรือวิธีที่จะจัดการยังไงให้มันรู้สึกว่า มันมันตรงจุดมากที่สุดเนาะ เดี๋ยวครูขอแชร์แป๊บหนึ่งนะคะ เอ๊ะทำไมไม่ขึ้นนะ เพราะว่าฟังเรื่องราวเนี้ยมาเยอะมากเลยค่ะ เกี่ยวกับแม่ผัวกับลูกสะใภ้นะคะ มันมีหลายรูปแบบมากเลย กับคนที่เจอและยอมรับจริงๆนะคะว่าคนที่เขามีปัญหาเกี่ยวกับ แม่ผัวกับลูกสะใภ้เนี่ย คือคนเขาต้องแบบอดทนมากจริงๆ กับการที่จะต้องรับมือโดยที่เขาไม่ได้อยากเผชิญนะคะ ไม่มีใครหรอกที่จะอยากมีปัญหากับแม่แฟนถูกต้องไหมคะ แต่บางทีอ่ะ คนเราอ่ะก็เจอแม่แฟนที่แบบร้ายจริงๆนะคะ แม่แฟนจะมาในรูปแบบของแบบเฮ้ยบางบางครั้งอะค่ะ ต่อหน้าลูกลูกชายเขาอะคือเขาก็ดี แต่ลับหลังลูกชายเขาอะคือเขาก็จะเป็นอีกแบบนึงถูกต้องไหมคะ หลายๆคนก็เจอนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราระหว่างที่ผู้ชายเนี่ยเป็นคนกลางคุณเป็นสามีอะอันนี้ก็แฟนคุณ อันนี้ก็แม่คุณ คุณจะจัดการยังไงนะคะ ทางที่มันแบบจัดการได้แบบตรงจุดมากที่สุด คือคุณต้องเข้าไปคุยกับแม่คุณก่อน ว่าแม่คุณเนี่ย ไม่ชอบอะไรเกี่ยวกับแฟนคุณ เออ ไม่ชอบตรงไหน ปัญหาตรงไหนที่แบบเฮ้ยแม่ติดอยู่ ให้แม่พูดออกมา โดยที่คุณไม่ต้องเอาแฟนคุณไปนะ เพราะเวลาที่เขาอยู่กับคุณอ่ะ เขาก็จะเป็นคนที่แบบกล้าพูดได้เต็มที่ เพราะคุณก็ลูกเขาถูกต้องปะ เขาก็จะเปิดใจคุยได้มากกว่า แล้วคุณก็ลองดูว่า แม่คุณอะไม่ชอบอะไรนะคะแล้วมีปัญหาตรงไหนก็จด list มานะคะและคุณก็ไปถามแฟนคุณว่าแฟนคุณเนี่ยไม่ชอบแม่คุณตรงไหนหรือรู้สึกติดใจกับอะไรนะคะติดใจกับอะไรก็ให้คุณเนี่ยจด list ออกมานะคะแล้วคุณลองดูซิว่าเฮ้ยแม่เจอปัญหาแบบนี้มาอะแฟนเราเจอปัญหาแบบนี้มาแล้วลองดูซิว่าเราจะช่วยเขาอะเราเป็นคนกลางอะเราจะช่วยจัดการปัญหาเนี้ยได้ยังไงนะคะและให้มองทุกอย่างตามความเป็นจริงคือไม่ได้เอียนเอ็นไปฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะแม่เจอปัญหานี้มาอะลองดูกับแฟนซิว่าเฮ้ยแฟนเราเป็นแบบนี้แบบที่แม่พูดจริงหรือเปล่านะคะถ้าแม่พูดอ๋อในสิ่งที่แม่พูดจริงอย่างเงี้ยก็อาจจะลองคุยกับเขาว่าเฮ้ยเธอลองปรับบางสิ่งบางอย่างลดลงไหมนะคะเพราะว่าบางคนอ่ะเข้าใจนะคะว่าเป็นเป็นแบบเฮ้ยวัยรุ่นเนาะอาจจะแบบหัวร้อนอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนแบบแม่ผัวแรงมาฉันก็แรงกลับอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจ feel นี้นะคะแต่การที่แบบแรงไปอะค่ะบางทีอันนั้นก็แม่เขานึกภาพออกปะเราทุกคนก็รักแม่หมดตัวเขาเองก็รักแม่การที่เราแรงไปด้วยสภาวะอารมณ์ที่เราแบบว่าเฮ้ยควบคุมมันไม่อยู่อะค่ะมันก็จะกลายเป็นปัญหาที่ใหญ่โตขึ้นกลายเป็นเหมือนเราอะไปสร้างแผลใจให้กับแม่เขามากขึ้นพอเวลาที่สร้างแผลใจให้กับแม่เขามากขึ้นเนี่ยปัญหาเนี่ยเขาก็จะยิ่งเกลียดเรามากขึ้นถูกต้องไหมคะแล้วก็อาจจะหาเรื่องแบบกลั่นแกล้งเราพูดอะไรให้เรารู้สึกแบบไม่สบายใจนะคะมันก็เกิดขึ้นได้นะคะเพราะฉะนั้นเรื่องการแบบใจร้อนอย่างเงี้ยนะคะครูอยากให้รู้สึกว่าเฮ้ยมันมันการตัดสินใจทุกอย่างอ่ะขอให้มันช้าลงนะคะเมื่อไหร่ที่มันช้าลงอะค่ะทุกอย่างมันจะได้ผลผลดีอะเออเนาะการเงียบบางคนบอกเงียบก็แล้วก็ยังแบบเฮ้ยโดนอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็ต้องรู้จักแบบเมตตาและให้อภัยให้เยอะนะคะบางทีคนแก่ต้องพูดตรงๆนะคะว่าคนแก่บางทีเขาจะมีอารมณ์นะคะที่เขารู้สึกว่า เขาแบบเหมือนกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งอะบางทีเข้าใจมุมมุมอารมณ์ของแบบแม่ที่รักลูกมากๆปะคนที่แบบมีมีมีลูกอะเนาะจะเข้าใจว่า feel ของการที่เรารักลูกอะเรารักแบบไหนแต่อยู่มาวันนึงเนี่ย เหมือนมีคนคนนึงเนี่ยมาแย่งความรักจากลูกเราไปอะแล้วก็คือลูกเราก็ให้ความสนใจกับ ตัวแม่น้อยลงนึกภาพออกปะพอเวลาที่ลูกมีครอบครัวก็จะสนใจแบบเฮ้ยลูกเมียอะไรเงี้ยบางทีอาจจะเผลอเลอการที่แบบเฮ้ยสนใจพ่อแม่เกินไปแล้วพ่อแม่ก็รู้สึกแบบน้อยใจอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็รู้สึกแบบเฮ้ยกลับมาไม่ชอบเราแทนตรงเนี้ยมันก็อาจจะเป็นมุมมองความคิดของเขาเพราะเราไม่รู้เลยว่าเฮ้ยในใจอะเขาคิดอะไรอยู่ถูกต้องไหมคะขอให้ทุกอย่างการตัดสินใจให้มันช้าลงช้าลงช้าลงนะคะแล้วมันก็จะมีผลดีเนาะต่อทั้งคุณเองแล้วก็ตัวแม่เองนะคะเวลาที่แม่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยเจอ อ่ามนุษย์แม่ผัวแบบเกี้ยวกาดอะมันมีเนาะร้ายๆอะไรอย่างเงี้ยในชีวิตจริงอะมันมีมันยิ่งกว่าในละครอีกนะคะเพราะฉะนั้นนะคะให้เราเมตตาเยอะๆเอออ่อนน้อมถ่อมถ่อมตนเยอะๆค่ะเนาะ สุดท้ายแล้วเลยอะความอ่อนน้อมถ่อมถ่อมตนของเราอะค่ะ มันจะทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถทำอะไรเราได้เลยเออแล้วเราก็ไม่ต้องเก็บความที่แบบเฮ้ยคิดมากจากเขาอะมาคิดนะเมื่อไหร่ที่เราคิดอะโอเคเราจะเป็นทุกข์ถูกต้องปะแต่ในสถานการณ์ที่แบบมันอยู่ตรงหน้าค่ะบางครั้งเราเราไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้ที่จะไม่ให้รู้สึกเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ให้เรา control อารมณ์ตัวเองดีๆนะคะแล้วก็ไปโฟกัสอะไรที่มันรู้สึกว่ามันมีความสุขนะคะสำหรับแฟนคุณเนี่ยสำหรับคุณเนี่ยเป็นตัวแฟนเนี่ยคุณก็ต้องแบบเฮ้ยไปคุยกับแม่คุณด้วยว่าเฮ้ยการที่แม่แบบไปแกล้งเขาแบบเนี้ยหรือการที่พูดกับเขาแบบเนี้ยคือมันก็ไม่ถูกนะเออให้แม่มีความเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ให้รักและเมตตาเอ็นดูคุณก็ต้องคุยกับแม่คุณว่าอันนี้เป็นผู้หญิงที่คุณรักถูกต้องไหมคะคุณก็ต้องบอกให้แม่คุณรับรู้ว่าคุณรักใครอ่ะก็อยากให้แม่รักด้วยอะไรเงี้ยแบบว่าคุณจะได้สบายใจในสิ่งที่แบบเฮ้ยอยู่บ้านเดียวกันอ่ะมันจะได้รู้สึกว่ามันมีความสุขมันไม่มีปัญหาเพราะไม่อย่างนั้นนะคะเวลาที่มันมีผู้ชายหลายๆคนที่ ไม่ได้ไม่ได้ใส่ใจอ่ะกับปัญหาเนี้ยหรือละเลยออกไปคุณรู้ไหมว่าแฟนคุณอ่ะ เขาอะรับศึกหนักมากเลยนะ ในทุกๆความรู้สึกที่เขาจะต้องมาทน กับคนคนหนึ่งที่แบบเฮ้ยร้ายใส่เขาคนคนหนึ่งที่แบบกลั่นแกล้งเขาอยู่อ่ะนั่นก็คือแม่ของคุณคุณเข้าใจ feel นี้ปะเขาต้องอดทนมากขนาดไหนแต่เขาก็ยอมเพราะเขารักคุณอ่ะ แล้วคุณจะปล่อยให้เฮ้ยคนที่คุณรักอ่ะ นึกภาพออกปะคุณจะเมินเฉยกับปัญหาเนี้ยไม่ได้นะเออไม่งั้นคุณจะเป็นสุภาพบุรุษไม่มากพออ่ะคุณก็ต้องให้ความเป็นธรรมนะคะคุณเลือกเขามาแล้วคุณเอาเขามาอยู่บ้านแล้วอ่ะคุณก็ต้องใส่ใจทุกๆความรู้สึกของแฟนคุณด้วยไม่ใช่เฮ้ยคุณทิ้งการกลางคันอ่ะคือมันใช้ไม่ได้นะคะสำหรับผู้ชายคนไหนอ่ะที่คุณคุณแบบว่าเฮ้ยปล่อยแฟนให้คุณแบบประสบลบกับแม่ผัวอยู่นะคะคุณต้องจำไว้เลยนะคะคุณต้องเป็นคนไปเคลียร์นะคุณจะมาปล่อยละเลยแบบนี้ไม่ได้นะคะคุณจะไม่เป็นสุภาพบุรุษมากพอนะสวัสดีค่ะปูเป้ สวัสดีนะคะคุณพลีนะคะแล้วก็เหมือนคุณอะไรเนี่ยคุณน้อยหน่าใช่ไหมน่าจะใช่นะโอเคนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณเป็นคนกลางคุณก็ต้องไป หาปัญหามาก่อนว่าทุกคนติดอะไรถูกต้องไหมแล้วคุณก็ค่อยๆแก้ไปทีละจุดนะคะหรือถ้าปัญหาบางอย่างอ่ะเข้าใจนะว่ามันแก้ยากในเรื่องของความรู้สึกคนอ่ะเวลาคนที่มันรู้สึกไม่ดีไปแล้วอ่ะมันเหมือนแก้วแตกไปแล้วอ่ะมันไม่สามารถที่จะทำให้แก้วนั้นอ่ะกลับมามีสภาพดีได้เหมือนเดิมถูกต้องไหมคะมันอาจจะแก้ยากหรือมันอาจจะแก้ไม่ได้เลยและทีเนี้ยจัดการยังไงคะ ในขณะที่จะต้องอยู่บ้านเดียวกันคุณอาจจะต้องให้ต่างคนต่างอยู่นะคะแล้วก็อาจจะคุณอาจจะต้องแบบเฮ้ยถ้าสมมติว่าพูดกับแม่ไม่ได้เข้าใจ feel อารมณ์ของคนแก่อะบางทีเขามีความดื้อในตัวเนาะแล้วเขาก็แบบเฮ้ยเอาความคิดตัวเองเป็นใหญ่เอาแต่ใจตัวเองหรืออะไรก็แล้วแต่เชื่อว่าหลายๆบ้านเป็นนะคะที่เจอแม่ผัวแบบเนี้ย แม่ผัวแบบโอ๊ยฉันแบบอารมณ์ฉันอะเออก็บ้านฉันอะเข้าใจ feel นี้ปะมันมีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอาจจะต้องเฮ้ยบอกแฟนคุณว่านิสัยแม่คุณน่ะเออเขาอาจจะเป็นคนแบบเนี้ยคุณต้องพูดให้ให้แฟนคุณเข้าใจก่อนเพราะว่าแฟนคุณน่ะเขาไม่ได้เข้าใจแม่คุณในทุกๆเรื่องแต่คุณเป็นลูกอะคุณโตมากับเขาอะคุณย่อมรู้จักนิสัยของแม่คุณดีถูกต้องไหมคุณก็ต้องเฮ้ยบอกแฟนคุณว่าแม่คุณน่ะเขาอาจจะเป็นคนแบบเนี้ยแชร์ได้เลยค่ะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะคุณปูเป้นะคะแม่คุณเขาอาจจะแบบเฮ้ยเป็นเป็นคนแบบเนี้ยเออขอให้แบบอยากถือสานะเออแม่พูดอะไรคือไม่ต้องเก็บมาคิดนะแล้วคุณก็ทำการที่เฮ้ย take care แฟนคุณมากๆเออเนาะเวลาที่แฟนคุณรู้สึกว่าเฮ้ยฟาดฟันกับแม่คุณมาคุณก็เออปลอบโยนเขานิดนึงไม่ใช่คุณแบบละเลยแล้วไม่ปลอบโยนแล้วปล่อยเขาแบบลอยแพเขาจะรู้สึกว่าเขาไม่โอเคอ่ะ เขาเป็นคนเสียสละที่จะต้องย้ายออกจากบ้านตัวเองมาอยู่บ้านคุณอ่ะเพราะฉะนั้นคุณก็ต้อง support ในทุกๆความรู้สึกของเขาถูกต้องไหมคะคุณก็ต้องแบบเฮ้ย support ในในสิ่งที่แบบตอนที่คุณคบเขาอ่ะคุณคบแฟนคุณอ่ะคุณอยากได้เขามาดูแลยังไงคุณอยากได้เขามาเป็นแฟนยังไง ตอนเนี้ยถึงจะคบกันมานานแล้วอะคุณก็ยังต้องใส่ใจความรู้สึกนั้นอยู่ถูกต้องไหมคะเพราะมันเป็นความรับผิดชอบของคุณที่คุณจะต้องดูแลเขา โอเคไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ย คุณก็ให้ความ take care เขาไปนะคะใส่ใจเขาพยายามถามเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอเวลาที่เขารู้สึกแย่มากๆแล้วเขามีคุณปลอบใจอยู่ข้างๆอ่ะอันนี้จะช่วยได้จะช่วยทำให้เขาแบบเฮ้ยทำให้ความรู้สึกจากเขาที่แบบหนักๆอะค่ะแฟนคุณจะรู้สึกลดลงต่อให้จะฟาดฟันจากแม่แฟนคุณมามากขนาดไหน แต่ในระหว่างทางเขารู้ว่าเฮ้ยคุณไม่เคยทิ้งเขาเลยอะ เขารู้ว่าเฮ้ยคุณใส่ใจเขาตลอดแล้วคุณก็แบบเฮ้ยให้ความรักความใส่ใจเขามากกว่าเดิมอะ เขาจะรู้สึกโอเคมากค่ะอืมและเขาก็จะพร้อมที่จะผ่านเรื่องเนี้ยไปพร้อมกับคุณนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นกำลังใจให้ทุกบ้านเลยนะคะปัญหาแม่ผัวกับลูกสะใภ้นะคะครูบอกเลยว่ามัน มันไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะมันมีแบบหลายรูปแบบในเรื่องของแบบปัญหาต่างๆนะคะบางคนฟาดกันซึ่งซึ่งหน้าบางคนก็ไม่ฟาดซึ่งหน้านะคะไม่ฟาดกันซึ่งซึ่งหน้าแบบเนี้ยค่ะมันมีแล้วครูเข้าใจนะคะว่าเอ่อการที่เราเป็นลูกสะใภ้แล้วเราเจอแม่ผัวที่รู้สึกไม่โอเคอ่ะมันมีความหนักใจอยู่ในนั้นเนาะมันมีความทุกข์อยู่ในนั้นมันมีความรู้สึกต่างๆที่เราจะมีคำถามว่าเฮ้ยทำไมเขาแบบเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ทำไมถึงไม่ชอบเราทั้งที่บางทีเราแบบเฮ้ยทำตัวดีมากเลยนะทั้งที่บางทีเราแบบไม่คิดอะไรเลยนะแต่ทำไมเขาต้องแบบมาคิดกับเรา แบบเนี้ยค่ะเข้าใจนะคะ ก็ถ้าแก้ที่เขาไม่ได้อะเออเราก็กลับมาแก้ที่เราแต่ผู้ชายทั้งหลายนะคะครูขอย้ำอีกครั้งนะคะว่าคุณเป็นคนกลางคุณต้องจัดการเรื่องนี้นะคะเพราะคุณต้องรู้ว่าแฟนคุณนะเขาเสียสละมากขนาดไหนกับการที่จะต้องรับอารมณ์ของแม่คุณ เพราะเขารักคุณมากเขายังถึงอยู่จุดนี้อยู่เพราะเขารักคุณมากเขาจึงยอมทนทุกอย่าง นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขารักคุณมากขนาดเนี้ยช่วยหันกลับมามองความรักที่เขามีให้คุณด้วยนะคะแล้วก็ขอ support ในทุกๆความรู้สึกของแฟนคุณนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูหวังว่าคลิปเนี้ยมันจะมีประโยชน์สำหรับคู่รักของใครหลายๆคนที่ยังเจอปัญหานี้อยู่นะคะแล้วถ้าเกิดใครอยากรู้ว่าเฮ้ยในการจัดการอารมณ์ของแบบแม่ผัวกับลูกสะใภ้เนี่ยครูเคยพูดไปแล้วนะคะในคลิปก่อนๆคุณลองไปหาดูได้นะคะหน้าเพจนะคะเคยพูดไปแล้วแล้วก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูอุ๊ที่ปรึกษาปัญหาความรักความสัมพันธ์นะคะก็มาให้มุมมองเทคนิคกันดีๆอีกแล้วนะคะแล้วครูก็หวังว่าคลิปนี้มันจะมีประโยชน์นะคะถ้าคุณเห็นว่ามีประโยชน์ช่วยแชร์ออกไปนะคะให้คนรู้ด้วยนะคะเขาจะได้ เอาไปแบบเฮ้ยไปแท็กให้แฟนดูนะคะแฟนเขาจะได้รู้ว่าเฮ้ยเขาต้องไปแก้ปัญหาเนี้ยอย่างไรแล้วเขาจะต้องแบบเฮ้ย support ในอารมณ์และความรู้สึกคุณอย่างไรบ้างนะคะสำหรับวันนี้ตัวครูเองต้องไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ